สวัสดีครับชื่อบีเวอร์นะครับ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
ไงวันนี้มาร่วมงานกับแกลเดอร์มา
ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับเพราะว่างานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเปิดตัวครั้งแรกที่แรกในเอเชียคือที่นี่นะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมงานครั้งนี้นะครับผม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบ คนเยอะมากแล้วก็ไม่คิดว่างานมันจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่
มาก
โอ้อืม
ปกติเราสองคนแบบว่าดูแลสุขภาพผิวกันยังไง
อ่าดูแลยังไงจริงๆอย่างที่เอ่อน้องดิวพูดบนเวทีคือแบบมันเกี่ยวกับทุกองค์ประกอบเลยทั้งแบบว่าการการกินการนอนการออกกำลังกายครับใช่ใช่ทุกอย่างคือมันเกี่ยวกันหมดเลยครับหลักๆก็คือแบบกินอาหารที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายบ้างถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ย
พักผ่อนด้วย
เข้าคลินิกดูแลแบบ ดูแลผิวอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นอะไร
อืม
มันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่รักตัวเองอยู่แล้ว
อืม
มันก็ไม่แปลกที่ผู้ชายจะหันมาดูแลตัวเอง
ใช่ช่วงนี้แบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะแบบยุคใหม่แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็ต้องแบบหมั่นดูแลตัวเองกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับ
ใช่มันอืม ใช่ครับ
นะครับ สามารถแบบลองมาปรึกษาคุณหมอได้นะครับเรารับรองว่าแบบของทุกชนิดที่แบบว่าที่ผ่านกันมาคือแบบมีคุณภาพแล้วก็ช่วยปัญหาที่คุณเกิดได้แน่นอนนะครับผม
อ่า ครับฝากด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างกำลังจะแบบว่า fan meet แล้วบัตรโซเอาไปแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ <laughs> เป็นคอนเสิร์ตแบบว่าคือเป็น fan meet แหละแต่ว่าเป็น
อืม
กึ่ง fan con เลยแล้วก็ จริงๆสเกลงานใหญ่มากแล้วก็เรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าผมเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ขนาดนี้ครับ
น่าน่าจะเป็นน่าใช่น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบ
อยู่ด้วยปะ อืม
ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบดีใจที่บัตรโซเอาก็คือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอออืม
จะพอจะจะเหลือไหมหรือยังไง
ใช่จะมีที่นั่งเหลือไหมอะไรตอนแรกก็จะให้ที่บ้านขนมาให้หมดเลยให้มานั่งแบบที่ว่าง
อ่า
แต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่มีที่ที่บ้านนั่งแล้วใช่ไหม
ไม่มีที่
ตอนนี้แน่นแล้วครับ
เออ
<laughs> ใช่ครับดีใจมาก
แบบเป็นไงวินาทีแรกที่แบบว่าทางทีมงานแจ้งมาว่าเออแบบบัตร fan meet ของพวกเราทั้งแปดคนอะมันแบบโซเอาแล้ว
ๆโล่งนะ
ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่า ทุกคนอยากมามากๆเห็นเห็นถึงความแบบทุกคนอยากมา
ใช่
แล้วก็ล่าสุดก็จะมีเปิดเปิดโซนเพิ่มอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบบางคนที่กดบัตรไม่ได้ก็แบบอยากมาอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเปิดโซนเพิ่ม
อ่า
เออแล้วก็เห็นมีแบบ live streaming อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมา
ใช่ใช่
ใช
ด้วย
ครับ
่รู้สึกแบบเราดีใจแทนแทนเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าเราได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันทั้งพี่ทีมงานพี่พี่ดิวทุกคนด้วยเพราะว่าคือเราตั้งใจมากกับเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจแล้วแบบพอเห็นว่าผลตอบรับดีทั้งแบบทั้งในซีรีส์แล้วก็ยังมี Final อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็มี fan con ด้วยรู้สึกแบบ เฮ้ยเราแบบรู้สึกอิ่มเอมอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบอยากจะทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
อ่ะอย่างแบบ Final อี พี อะเนาะก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าแน่นอนก็คือมีการถ่ายทำต่อแน่นอน แล้วก็เส้นเรื่องของเราก็คือจะได้เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แฟนๆหลายคนแบบว่าลุ้นมากว่าพี่ฟ้ากับก็คือเชียร์กันไปเชียร์กันมาอยู่ตลอด ตอนนี้ได้แบบปะทะกันแล้วยังไง
อ่า
ครับ ยังไงดี
ก็ ถือว่าดีนะครับถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่ามันจะได้ขยายความใน
เออ
part หนึ่งด้วยว่า มันจะจบยังไงคู่นี้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าแบบทั้งต้นฟ้าไต้ฝุ่นแล้วก็อาทิตย์ดาวตกคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันปูเพื่อมาใน part ที่สองตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แต่เราแค่ยังไม่รู้ว่าณตอนนั้นจะมีจะมีการทำภาคต่อไหมครับแต่ว่าจริงๆแบบการที่อาทิตย์ดาวตกไม่ได้เจอกันผมกับไต้ฝุ่นไม่ได้คุยกันคือแบบทุกอย่างถูก
วางไว้แล้ว
ปูไว้แล้วเพื่อแบบเพื่อส่งต่ออย่าง part ที่สองให้แบบเนื้อเรื่องมันเข้มข้นขึ้นครับ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบผลตอบรับดีจนถึงขั้นได้มีแบบว่าไทเกอร์กับเดือนหนาวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ
ใช
อ่าใช่อันนี้ก็เป็น่คู่แบบเซอร์ไพรส์
อืม
ทุกคนเหมือนกันครับผมผลตอบรับดีเกินคาดมาก
เออเห็นพี่นิว spoil spoil ว่าเอ้ยจะมีการถ่ายไพลง pilot อะไรอย่างงี้ มันจะมีมาให้เซอร์ไพรส์ในอาทิตย์หน้าหรือเปล่า
ๆอันนี้ก็ ไม่สามารถตอบได้ไม่
รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าเอาเป็นว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เออ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พวกพี่ต้องเตรียมยังไงพี่ต้องเตรียมแบบ เตรียมเหยินเลยหรือว่าต้องเตรียมทิชชู่
ก็ตามสไตล์ต้นฟ้าใต้ฝุ่นเนาะก็มันก็ต้องมีน้ำตาอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้
อ่า
ตามนิยายอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีน้ำตา
แต่ว่า จะมีไหมก็ไม่รู้นะครับ คือผมตอบไม่ได้จริงๆครับมันเป็นแบบความลับนะฮะเพราะเขาบีบมาว่าห้ามพูด
แล้วเวลาพี่ว่าเห็นต้นหลิวร้องไห้ก็สงสารไหมคะ
สงสารสงสารคือเราได้ดูคลิปเขาแบบ อ่าคลิปที่แบบเราเขามาจากเอ่อผลงานอื่นๆที่เขาร้องไห้แล้วก็เวิร์กช็อปอะไรต่างๆรู้สึกแบบเขาเป็นคนที่ร้องไห้น่าสงสารมากแล้วก็แบบ เฮ้ยเราก็คิดว่าถ้าเรามาเจอจริงๆเราแบบเราจะแบบยังไงวะทำทำใจได้ไหม
อ้าวแล้วเขาร้องต่อหน้าเราเราสงสารเขาปะล่ะ
ก็สงสารอยู่แล้วคือไม่ใช่แค่หลิวอะทุกคนผมก็สงสารอะไรเงี้ยผมเป็นคนแพ้น้ำตาอะไรเงี้ยครับอืม
อ่ะอันหลิวเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็ลองให้ให้น่าสงสารไปเลยครับเราจะได้แบบว่าเอ็นดู
เขาได้ดูหรอ
คนดูจะได้ร้องตาม
เราเล่นคนดูจะได้เอ็นดู
อ่า
แล้ว fan meet ล่ะโชว์คู่ของเรามันจะแบบมันต้องมีอยู่แล้ว part คู่มันจะแบบมาแบบแนวไหนอะไรอย่างงี้พอ spoil ได้ไหมมันต้องซ้อมไปแล้วแหละ
อืม ก็แนว แนว
ยังเอ่อ
แนวตั้งนี่แหละครับแล้วก็ยืนร้องเพลงกันแหละ
เอาเราก็เอามันก็ต้องร้องให้อยู่แล้วเรายังไงเขาวที่แล้วเรามาแบบว่าโชว์เต้นคู่อะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบประทับใจนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หวานหวาน อ่า
เออครั้งก่อนบีเวอร์เขาพูดแบบว่าเออเขาเปรยๆแบบว่าเดี๋ยวจะอุ้มต้นหลิวโชว์เลยอย่างเงี้ย
อุ้ย
ฮะอุ้มเลยเหรอ
เออเขาพูดกับเขาพูดมาคราวที่แล้วที่ออกอีเวนต์
ตายละ ลืมละ <laughs> ไม่ก็ต้องรอดูกันว่ายังไงอาจจะมีโหนสลิงแบบอะไรก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่างานมันจัดยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าคราวที่แล้วให้เรานั่งตักแล้วเนาะ ว่านั่งตักโอ้ยตัวเบาอุ้มได้เลยสบายมาก
เอาเป็นว่าครั้งนี้อาจจะขี่คอก็ได้ครับขี่คอมาเลย
อืม
เอาเอาแบบนั้นเลยเหรอ
รอเล่นก็ก็รอดูแล้วกันแต่ว่าพวกเราเต็มที่มากๆครับตั้งใจทำมาก
ใช่ คือจริงๆเอาจริงนะผมนะอยากจะพูด เต็มที่มากเลยแต่ว่าผมพูดไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้พูดนะฮะ
อ่ะไม่งั้นเราก็ทำท่าก็ได้แบบว่าอ่ะดีกรีเรามันจะไปทางไหนมันจะไปทางแบบ หวานระดับไหนอ่ะทำเป็นมือก็ได้แบบตัวเลขระดับไหนหรือว่าบอกมาก็ได้
ไม่ได้มันก็คือการ spoil หนึ่งอย่าง
เอาเป็นว่าคนดูคาดหวังอะไรก็อาจจะได้เห็นแบบนั้นก็ได้
ใช่เอาแล้วไอ้อย่างอย่าง
เฮ้ยอย่างพี่ก็คาดหวังซีนรักเลยนะ
พี่คาดหวังอะไรสิ่ง
พี่คาดหวังซีนรักเลยนะ
อ่า
ก็บางคนอาจจะคาดหวังซีนรักบางคนอาจจะคาดหวังซีนน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เห็นรวมๆกันก็ได้
แล้วเราก็ได้เห็น
อะไรอย่างเงี้ย
pilot ด้วย
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้หรอก
<laughs> อันนี้ไม่รู้ครับ
เอาละเริ่มละเดี๋ยวจะตอบเยอะเดี๋ยวหลุดนะครับ
อ่ะ ล่าสุด คอนเทนต์วาเลนไทน์เนอะขอโทษละกันขอโทษใครอะคะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าใคร
เอ้ ยมันเป็นเพลงมันเป็นเพลง
พี่ว่าขอโทษใครคะ
นี่ไงขอโทษก็ร้องร้องร้องไอ้นี่ให้เขามาเล่นด้วย
เฮ้ยแต่ในขอโทษแล้วกันในเนื้อเพลงมันยังไงเพื่อนกันภาษาอะไร
เออ
เออ
ไม่ว่าเพลงมันน่ารักดีใช่
อืม
เพลงน่ารักหรือคนไปถ่ายมีด้วยมันน่ารัก
แล้วมันดูมันดูเหมาะ ก็ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งสองอย่าง
ยังไงเขาขอโทษละกันรับเขาไหมคะ
ขอโทษเรื่องอะไรเลยยังไม่รู้เลย
เอา เอาเขาบอกว่าเพื่อนกันภาษาอะไรทำให้ใจสั่น
อ๋อ
เออชอบไปตกหลุมรักบ้าบออะไร
เออเขาพูดเองนะพี่ไม่ได้พูด
เออผมผมร้องเนื้อเนื้อเพลงเฉย
เออ ยังไงคะต้นหลิว
ก็ ครับ
เขาเขาทำยังไงแล้วถึงหลอกเราไปทำคอนเทนต์ได้
ก็บีเวอร์ติดต่อมาบอกว่าเออมี cover เพลงว่าจะเอาไปเล่นเนี่ย
เขาติดต่อมาเลยอะติดต่อมา
ติดต่อมา
ติดต่อมา
ผู้จัดการหรือเปล่า
ติดต่อผ่านพี่นิวเลย
ผู้จัดการ ไม่ผ่านผู้จัดการด้วยติดต่อมาส่วนตัวเลย
น้อย
ทักมาบอกว่า จะมีแบบว่า cover เพลงมาเล่น เอ็ม วี ให้หน่อยอะไรอย่างนี้
เออฮะ
ครับ
แล้วเรายอมไปเหรอเขาไม่ไม่ถามค่าตรงค่าตัวเลยเหรอ
ก็ให้เลี้ยงข้าวเข้าไปแล้วครับ
เออ
เลี้ยงข้าวส่งมื้อนะ
เลี้ยงข้าวทั้งสองมื้อโอเคได้
เออ
อ๋อ
ช่วยช่วยกัน
แล้ว แล้วเขาเออ
ไม่จริงๆคือคือเหมือนแบบเหมือนทุกๆคนแบบว่าเหมือนแบบแบบว่าทักว่าเออเมื่อไหร่พี่บีจะแบบว่าลงเพลงโคฟอีกอะไรเงี้ยผมล้างไปนานมาก แบบไม่ได้ลงอะไรเลย เราก็เลยรู้สึกแบบเออต้องต้องลองทำบ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเพลงรู้สึกว่าเพลงน่ารักดีมันเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบหยิบมาถ่ายด้วยกันเลย
เนื้อเพลงของเขาหมดเลย
นี่ครับ ใช่
เออ
เออมันน่ารักอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ
สไตล์เพลงมันน่ารัก
เออ
ก็น่ารักเหมือนเราไงเขาบอกแล้ว
ว่าอาจจะเหมาะกับต้นหลิว อ่าใช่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 
แล้ว
เออ
น่ารักไหมอะพี่ว่า
น่ารักน่ารักน่ารักเออ
เห็นไหมล่ะ ก็ถือว่าตาถึง
สมการรอคอยได้อยู่
ส่งก็
อ่ะสุดท้ายแล้วเราพูดฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับใครที่ไม่ไปดูไปดูไม่ได้บัตรไม่ได้ก็สตรีมมิ่งยังอยู่
ครับก็สำหรับงานแฟนมีตที่จะถึงนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผมก็ถ้าใครที่ได้บัตรนี้ก็เรารอที่จะมาเจอทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ
ไม่สะดวกเดินทางเออไม่มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พลาดไม่ได้จริงๆก็มีบัตรสตรีมมิ่งอยู่นะครับสามารถซื้อแบบดูออนไลน์ได้นะครับ
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่ว่างจริงก็มาเจอกันวันอื่นๆก็ได้นะครับผมเราได้เจอกันอีกนานแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไหนริวฝากซีหน่อยสิ
ก็ฝาก part สองด้วยนะครับต้นฟ้าใต้ฝุ่นครับอาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวนะครับ
ครับผม รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้ค่ะ